ใจสลายเพราะความรักครั้งเก่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาได้เจอกับลูกสาวของคนที่ทำร้ายเขา เตรียมพบกับเรื่องราวสุดเข้มข้นที่อาจทำให้คุณเสียน้ำตาเป็นปี๊บ นี่คือเรื่องย่อ น้ำผึ้งขม เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่จะทำให้คุณลืมเวอร์ชั่นเก่าๆไปเลย น้ำผึ้งขม เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า กลับมาพร้อมการตีความที่เฉียบคม และเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น ค่ายจันทร์ ยี่สิบห้า จำกัด จับมือกับแดงสุรางค์เปรมปรีและวุฒิ อัษฎาวุฒิเหลืองสุนทร จากบริษัทเพนพุทธจำกัด เตรียมเสิร์ฟความดราม่าระดับตำนานที่ถูกรีเมคมาแล้วถึง หก ครั้ง และทุกครั้งก็สร้างปรากฏการณ์ความนิยมอย่างถล่มทลาย แต่เวอร์ชันนี้จะแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ที่สำคัญการกลับมาของซุปตาอมตะแห่งยุค เก้าสิบ อย่างโดมปกรณ์ลัม ห่างหายจากหน้าจอไปนานเกือบสิบปีกลับมารับบท ปุริม นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ผู้มีบาดแผลในใจประกบคู่กับนางเอกหน้าหวานน้ำตาสั่งได้ยิหวาปริยาการใจการทนในบท กังสดาล ลูกสาวของผู้หญิงที่เคยทำร้ายหัวใจพระเอกอย่างสาหัส แค่เห็นชื่อนักแสดงก็รับประกันความสนุกแล้ว สำหรับใครที่อยากอ่านตอนแรกสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นว สแลช บิเทอร์ อันเดอร์สกอร์ ฮันนีมูน สแลช อี พี หนึ่ง สแลช เพจ หนึ่ง ส่วน อี พี สอง อดใจรอกันอีกนิด เร็วๆนี้แน่นอน เรื่องย่อละคร น้ำผึ้งขม เรื่องราวเริ่มต้นจากความรักอันแสนหวานของปุริม โดมปกรณ์ลัม และโรส แคทริยาอิงลิช ที่ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเจ็บปวดราวกับถูกหนามกุหลาบแทง ปุริมเก็บซ่อนความเจ็บปวดไว้ในใจนานหลายปีกลั่นออกมาเป็นความขมขื่นที่พร้อมจะทำลายคนที่ทำร้ายเขา จนกระทั่งปุริมได้พบกับกังสดาล ยิหวา ปรียาการ ลูกสาวของโรส โอกาสแก้แค้นมาถึงแล้ว ปุริมไม่รอช้าที่จะใช้ความขมขื่นในอดีต เป็นอาวุธทำร้ายสองแม่ลูกแต่ แต่ตรงนี้แหละที่เรื่องราวพลิกผัน ปุริมกลับพ่ายแพ้ให้กับความดีและความใส่ซื่อของกังสดาล เขาจะทำอย่างไรเมื่อคนที่เขาตั้งใจจะแก้แค้นกลับกลายเป็นคนที่เขาตกหลุมรัก ปุริมพิษณุการ ปุ๊บ นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ ผู้ซึ่งฝังใจกับความรักที่ล้มเหลว ในอดีต ทำให้เขามองผู้หญิงเป็นเพียงของเล่น โรสกลับเข้ามาในชีวิตเขาอีกครั้งในสภาพที่น่าเวทนาเป็นแม่ไม่ลูกติดแถมยังติดเหล้าอย่างหนัก เธอถึงขั้นยอมขายลูกสาว ให้เป็นเมียของปุริมเพื่อแลกกับเงิน กังสดาลต้องมาอาศัยอยู่กับปุริมแต่จงจันทร์ จอย ริลณี ไม่สาวใหญ่พี่สะใภ้ของปุริมไม่เห็นด้วย เพราะจงจันทร์แอบรักปุริมอยู่ กังสดาลไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทนอยู่ต่อไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปปุริมเริ่มเห็นว่ากังสดาลไม่เหมือนโรส ผู้เป็นแม่อย่างสิ้นเชิง ความแค้นค่อยๆจางหายไปและแปรเปลี่ยนเป็นความรัก ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ ในขณะเดียวกันเจน ปีเตอร์แพน ทัดพล ลูกชายคนเดียวของจงจันทร์ก็ตกหลุมรักกังสดาลเช่นกัน ปุริมจึงไล่สองแม่ลูกออกจากบ้านทำให้จงจันทร์ยิ่งแค้นกังสดาลและพยายามกำจัดเธอออกไปจากชีวิตของปุริม กังสดาลจึงหนีไปอยู่กับย่าที่ต่างจังหวัด ปุริมแอบไปหากังสดาลและเข้าใจผิดว่าเธอกำลังมีความรักใหม่ กับกรกิจผู้เป็นอา เรื่องราวยิ่งซับซ้อน และในขณะเดียวกันเขาก็ได้พบกับแสงดาว แป้งกบ จิตรนัดดา หญิงสาวผู้เชื่อมั่นในความรักผู้เปรียบเสมือนอาของกังสดาล ทั้งสองคบหากันอย่างเปิดเผยแต่ปุริมก็ยังหาโอกาสพบกับกังสดาลอีกเช่นกัน จนเธอไม่อาจห้ามใจตัวเองได้และยอมอยู่กับปุริมอย่างหลบๆซ่อนๆ เมื่อความลับถูกเปิดเผยทุกคนต่างโกรธกังสดาล แต่แสงดาวกลับใจเย็นอย่างน่าประหลาด นี่คือจุดหักมุม แถมยังพากังสดาลไปช่วยเตรียมงานแต่งงานที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นพิธีระหว่างปุริมกับแสงดาว แต่ในการ์ดเชิญกลับเป็นชื่อกังสดาล เป็นแผนของทั้งคู่ที่แกล้งคบกันเพื่อให้กังสดาลแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา จวงจันทร์รู้ข่าวนี้ถึงกับหัวใจกำเริบและเสียชีวิตในที่สุด ปุริมและกังสดาลเริ่มต้นชีวิตคู่อีกครั้งด้วยความรักและบริสุทธิ์ใจ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวความรักที่เริ่มต้นจากความแค้น จะราบรื่นจริงหรือ หรือจะมีอุปสรรคอะไรขวางกั้นพวกเขาอีก น้ำผึ้งขม สองพันยี่สิบห้า สนุกทะลุจอแน่นอน พร้อมเสิร์ฟความดราม่าเข้มข้นสะท้อนอีกหนึ่งมิติความรักและความแค้น ติดตามชมได้ทุกวันจันทร์ อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มตอนแรกวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ทางช่อง สาม ห้ามพลาด ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูออนไลน์ที่ 3Plus เมาส์ชัดจัดทุกตอนติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นอเวิร์ด และ Facebook Fanpage นิยายไทยรัฐ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทยรัฐนอเวิร์ด คำถามชวนคิด คุณคิดว่าความรักที่เริ่มต้นจากความแค้นจะยั่งยืนได้จริงหรือ คุณเห็นด้วยกับการกระทำของปุริมหรือไม่ แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์ความรักที่ขมขื่นบ้างไหม มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย เราอยากฟังความคิดเห็นของคุณ